อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เจ้าคงไม่ได้คิดจะจัดการกับนางอย่างที่จัดการกับยุ่นเอ๋อใช่ไหม ใช่แล้ว เฮ้ ยุ่นเอ๋อและผู้หญิงคนนี้ ต่างมีแผนการที่ไม่ดี ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ฮะ ข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่าทั้งสองคนนี้ อยู่ด้วยกันจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ไม่แน่ อาจจะต้องใช้วิธีการเดียวกัน พวกเรามีกันแค่สี่ห้าคน แถมยังมีสองคนที่เจตนาไม่ดี ข้ายังต้องพาเจ้าไปหายา เจ้าต้องคอยระวัง อย่าเล่นเพลินจนเกิดเรื่องล่ะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไร ไม่ใช่ว่า เจ้าก็อยากอยู่ด้วยเหรอ เจ้าบอกจะปกป้องข้าไม่ใช่ไง เออเจ้า เจ้า จะ จะทำตัวเอง มีแต่คนโง่เท่านั้น ที่จะปกป้องเจ้านะ หืม นั่นรูปปั้นหินเหรอ เป็นอะไรไป ฟงเสียจะอยู่นี่สิ รูปปั้นหินนี่ มันดูเหมือนงูดำ คงไม่เกี่ยวกับปีศาจงูดำที่เขาเล่ากันที่เมืองเผิง ใช่ไหมะ เรื่องปีศาจงูดำเป็นแค่ในตำนานเท่านั้น การปรากฏตัวของรูปปั้นหินค่อนข้างแปลกก็จริง อาจเป็นการเตือนก็ได้ การเตือนงั้นเหรอ รูปปั้นหินนี่มีกลิ่นอายจางๆ ที่ทำให้ข้ารู้สึกไม่ดี ปีศาจงูดำเป็นแค่ในตำนานจริงๆเหรอ เลิกคิดมากได้แล้วหยุนเหมียน บางทีรูปปั้นหินนี่อาจเป็นแค่การเตือนให้พวกเรารู้ว่ามีงูอยู่เป็นจำนวนมากบนภูเขาหยุนชาน พวกเราควรรีบออกไป เจ้าพูดถูก เมื่อหายาเจอแล้ว พวกเราก็ต้องออกจากที่นี่ทันที ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของโม่เหลียน หรือว่ารูปปั้นนี่ล้วนแต่แสดงให้เห็นว่าภูเขาหยุนชานนั้นไม่ธรรมดา ข้าต้องรีบหายาวิเศษนั่นให้เจอโดยเร็วที่สุด ตำนานปีศาจงูดำน่าสนใจ ในเมื่อตอนนี้ข้าไม่สามารถเข้าใกล้ฮ่องเต้ได้ ข้าคงต้องขอยืม ชื่อเสียงของปีศาจงูดำเพื่อสร้างโอกาสสักหน่อยละ พวกฮ่องเต้ไม่มีทางสงสัยข้าแน่นอน ด้วยความสามารถของข้า ไม่ใช่ปัญหาที่จะเรียกงูพิษออกมาสักเล็กน้อย ขอแค่งูพิษเข้ามาก่อความวุ่นวาย ข้าก็จะมีโอกาสเข้าใกล้ฮ่องเต้และฆ่าเขา ข้าก็คิดว่าเจ้าหายไปไหนที่แท้ก็มาอยู่นี่นี่เองยุนเอ๋อขนาดเท้าเพลงยังวิ่งได้ขนาดนี้ เจ้าแกล้งทำใช่ไหม เจ้านี่มัน เสียงอะไรนะ่ะอ้างูนี่นะ อะไรนะ งู จะทำยังไงดีเลยคะเนี่ย งูยกขยงกันมาเยอะขนาดนี้ นางเอกจะจัดการยังไงเพื่อปกป้องพระเอก หรือพระเอกจะปกป้องนางเอกกันนะ แล้วนางเอกจะจัดการยังไง หรือพระเอกจะจัดการยังไงกับนางร้ายสองคนนั้น ก็ต้องรอติดตามนะคะ